เดี๋ยวเราพามาชมรีวิวตัวบาร์เดี่ยวนะคะ พร้อมตะแกรงกั้นกระจกกันนะคะ ก่อนหน้านี้เรามีไลฟ์ติดตั้งไม่เชิงว่าติดตั้งนะคะ เป็นรีวิวสินค้านะคะ น้องเพิ่งเข้ามาใหม่เลยสำหรับรุ่นนี้ ก็จะเหมาะกับพี่ๆที่เน้นเอาไว้พาดบรรทุกนะคะ ต้องบรรทุกของเป็นประจำหรือว่าพาดเป็นประจำแต่ไม่อยากจะได้เป็นแบบ roll bar ตั้งคู่หรือว่า roll bar ดูมันเกะกะอะไรเงี้ยค่ะ อยากจะได้แบบเรียบๆเอาไว้เน้นใช้งานเป็นหลักนะคะ รุ่นนี้ก็คือ Toyota วีโก้ หัวเดี่ยวนะคะสำหรับเจ้าบาร์เดี่ยวตัวนี้ค่ะ ก็จะอย่างที่บอกเน้นในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยมากๆนะคะ ก็จะเหมาะกับพี่ๆที่เน้นบรรทุกของพาดของอาจจะไม่ได้พาดแบบเยอะแยะนะคะ แต่ว่าต้องมีพาดบ้าง ซึ่งเราไม่อยากให้มันไปชนตัวหัวเก๋งด้านบนนะคะ ตัวนี้เขาก็จะทำความสูงเนี่ย เลยตัวหัวเก๋งไปเล็กน้อยนะคะ เอาไว้สำหรับพาดได้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวตะแกรงนะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อกั้นไม่ให้เวลาเราบรรทุกของอาจจะบรรทุกของยาวๆ หรือว่าของที่ค่อนข้างมีน้ำหนักเกิดต้องเบรกกระทันหันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้ไม่ไปกระแทกโดนหัวเก๋งนะคะ โดนตัวกระจกกั้นตรงนี้ ก็สร้างความปลอดภัยได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ออกแบบมาสรีระก็คือเข้ากันกับตัวรถ ความสูงอย่างที่บอกก็จะเลยหัวเก๋งไปเล็กน้อยนะคะ เอาไว้สำหรับพาดได้ มันจะได้เชิดขึ้นไปด้านบนเนาะ แล้วก็เจาะยึดข้างละ2จุดนะคะ ก็จะเจาะบริเวณขอบกระบะด้านข้างนะคะ กับด้านหน้าแบบนี้เลย ส่วนตัวตะแกรงกั้นกระจกบริเวณเนี้ยเขายึดน็อตนะคะ ถ้าเราไม่ใช้อยากจะถอดออกก็สามารถถอดออกได้นะคะอันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่โรงงานคิดมาแล้วนะคะ ว่าเหมาะกับคนที่ใช้งานจริงๆนะคะสำหรับ วีโก้ จะใส่ได้ทั้ง 4 ประตูแคปแล้วก็ช่วงยาวเลยนะคะ ราคาเดียวกันคือ 2,800 บาทค่ะ แต่กรณีถ้าคุณพี่เป็นรถรุ่นอื่นนะคะ ก็สามารถสั่งได้ตัวงานจะออกแบบมาตรงรุ่นเหมือนกันนะคะสำหรับบางรุ่นจะแยกกันหมดเลยค่ะ แคป 4 ประตูช่วงยาวนะคะ ยังไงถ้าสนใจใส่กับรถรุ่นไหนก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวสีจะเป็นสีดำหน้าเป็น powder coat ดูเรียบๆนะคะกำลังดี ดีไซน์ก็คือออกแบบมาอิงกับตัว body ของรถความสูงต่างๆนะคะ รุ่นใครรุ่นมัน เพราะฉะนั้นใส่ออกมาก็ไม่ได้ดูสูงหรือว่าเตี้ยเกินไปนะคะ เช่นเดียวกันกับความกว้างก็ออกแบบอิงตามตัวรถมาอยู่แล้วนะคะ ราคานี้ 2,800 บาทหน้าร้านเราคือติดตั้งฟรีนะคะ ถ้าคุณพี่อยู่ต่างจังหวัดจะสั่งไปติดตั้งเองก็ได้ แต่ว่าสินค้าไม่มีเก็บปลายทางต้องรบกวนโอนเงินก่อนส่งค่าส่งชำระกับขนส่งได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆที่เน้นบรรทุกเน้นพาดนะคะ เอาไว้ใช้งานในราคา soft ๆนะคะเผื่อใครรู้สึกว่าทรง A มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ ในแง่ของการพาดอาจจะได้แบบอยากชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีตัวกั้นกระจกเอาไว้หน่อยเพื่อป้องกันกระจกเราเวลาบรรทุกไม่ให้มันไปโดนไปกระแทกนะคะ ตัวนี้ก็สวยงามแล้วก็ใช้งานได้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับรถที่ใช้งานจริงๆ 2,800 บาทนะคะ หน้าร้านจะอยู่ในซอยพหลโยธิน 119 นะคะ คุณพี่ค่ะ ป้ายสีแดงแบบนี้เลยจ้ะโกดังเจริญประดับยนต์นะคะ เข้าซอยมาประมาณ 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะคะ หาไม่ยากเลย ถ้าสนใจสินค้าก็คือทักแชทเข้ามาที่ Line Official Account นะคะ มีแอดด้านหน้าตามด้วย JPY789 หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ 088 612 0648 นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลย อย่าลืมเช็คสินค้าก่อนเข้ามานิดนึงเนาะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ